สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาซ่อมพัดลมตัวใหญ่ พัดลมไม่หมุนเขามาบอกฟิวขาดเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะจัดการซ่อม นะฮะ พัดลมตัวนี้ วิเคราะห์ไปแล้ว ฟิวขาดพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะเปิดการ ทำการซ่อมเลยครับผมไปกันเลยนะครับผม ตัวนี้แม่งสวยมากเลยพี่น้อง ยังไม่เอี่ยมเลย พัดลมใหม่ไม่น่าเชื่อว่าเสียเนาะ เนี่ย ยังใหม่กิ๊กเลยเนี่ยพัดลมเนี่ย ไม่หมุนใช่งั้น ซื้อมาน่าจะไม่ต่ำกว่า 2,000 3,000 ว่าตัวนี้ ตัวใหญ่18 นิ้ว ของฮัตตาริ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าอาการเป็นอะไรเนาะอาการของมันจะเป็นแบบไหน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อาการของพัดลมตัวนี้ อยากจะรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ผมวิเคราะห์แล้วว่าฟิวแน่นอนเลยฟิวขาด แต่ฟิวมันก็จะอยู่ในนี้นี่ ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้เพื่อน แต่พี่น้องดูเอาแล้วกันเนี่ย อะไรเนี่ยดู โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ยเอามือแตะ นี่ มันไม่เหลือหรอกพี่น้องเนี่ยดูดิ โอ้โห ฝุ่นเนี่ยฝุ่น มันเกาะพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดก่อน สะอาด นี่เพื่อนๆเวลาล้างต้องเช็ดตัวนี้ด้วยเนี่ย คลายแบบแค่เอาฝาครอบออกมาแล้วก็มาแต่ง แล้วลมมันผ่านไม่ได้ทำให้ฟิวขาด หูบอ นี่ ถ้าลมมันก็ดูดเข้าไปนี้ทีนี้พอมันไม่เข้าไป แล้วเครื่องตัวนี้มันร้อนเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้ร้อน พอมันร้อนอะไรเกิดขึ้นพาให้ฟิว ขาดเพื่อน เวลาล้างไม่ใช่ว่าล้างแต่ข้างหน้าโอ้โหสวยใจรูปจูบไม่หอมข้างในไม่เคยโดนแฟบโดนสบู่เลย นี่แค่ตรงนี้เองง่ายๆเพื่อนๆจ๋า นี่ ล้างเช็ดให้สะอาด นะ โอเคตามนี้เดี๋ยวรื้อเลย ฟิวต้องรื้อออกตัวนี้ต้องรื้อหมด เรียบร้อย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โหลมแรงมากเลยตัวนี้ โอเค ราคาไม่ต่ำกว่า 3-4 พันนะตัวเนี้ย ดูลมมันเลย โอ้โห พี่น้อง เปิดแค่เลข 1 แล้วเนี่ย เนาะ เอา สอง สอง โอ้โห พี่น้อง เด่น แรงมากเลย โอเค เสร็จ ก็คิดค่าแรง 200 บาทพอ โอเค ตามนั้น แล้วเสร็จแล้ว เอาเขา 200 บาทพี่น้อง 200 บาท เสียเวลา รื้อติดฟิวส์ใหม่ ฟิวส์ขาดพี่น้อง คุ้มเลยพี่น้อง ทิ้งก็เสียดายเนาะ เชื่อไหม วิธีการซ่อมพัดลมราคาหลายตังค์ เปรียบเสมือนรถยนต์เนาะ เราซื้อมาแพงๆ เราก็ซ่อมเหมือนเดิมเนาะ อย่าไปดูถูกนะครับผม เรื่องพัดลมเนี่ย อยู่ๆ มันแหของใหม่กิ๊กเลยยังเสียเนาะ ถ้าฟิวส์ขาดเราก็มาเช็คมาต่อ ก็แค่นั้นเอง นี่ถ้าทิ้งก็ขายได้ประมาณ 20-30 เสียดายไหมล่ะพี่น้อง โอ้ นี่แหละเขาเรียกมองข้ามความปลอดภัยนะครับผม พอเรารื้ออะไรซ่อมเสร็จเรียบร้อย ค่าแรงช่างค่าอะไรไป 200 บาทคุ้มพี่น้อง ดีกว่าเราทิ้ง เพราะพัดลมตัวนี้ซื้อมาไม่ต่ำกว่า 3-4 พันพุ้นนะ เจ้าของว่าอย่างนั้นน่ะ ซื้อมาแพงมากเลยนะ นิ่มพี่น้อง มันเป็นรุ่นระบบนี้มันเป็นระบบลูกปืนพี่น้อง 18 นิ้ว ระบบลูกปืน ใช้คุ้มมากเลยนี่เนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับช่องนงดอนเมืองชาแนลด้วยนะครับผม อยากชมคลิปเต็มก็ไปที่ช่อง YouTube เด้อเพื่อนๆ เด้อนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมนะครับผม